คุณเคยเป็นไหมครับเวลาเราตื่นเช้ามาเนี่ยเรารู้ตัวนะว่าต้องรีบไปทำงานแต่แทนที่เราจะรีบลุกออกจากที่นอนเรากลับดันเลือกที่จะนอนต่อซะงั้นเพราะเมื่อคืนเนี่ยเราตั้งนาฬิกาไว้ให้มันปลุกแล้วก็กดปิดจนกว่ามันจะถึงเวลาสุดท้ายที่เราคิดว่าเวลาเนี้ยฉันตื่นได้ละต้องไปเตรียมตัวละแต่พอถึงเวลานั้นเนี่ยคุณก็จะเหลือเวลาที่จะเตรียมตัวน้อยเกินไปแล้วคุณก็จะรีบลนอะไรไปซะทุกอย่างอันนี้แหละครับมันเหมือนเป็นความขี้เกียจที่เราเจอกันมาตลอดสวัสดีครับผมชื่อน็อต Netipong คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับสมองของเราแล้วก็จะมาคุยกันว่าความขี้เกียจในมุมของสมองเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่และทำไมเราถึงเอาชนะมันได้ยากจังจริงๆแล้วความขี้เกียจไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติเลยครับแต่ว่าความขี้เกียจมันคือกลไกการเอาตัวรอดของสมองเราในสมัยก่อนครับมนุษย์ยุคเริ่มแรกเนี่ยเขาจะอยู่กันรวมเป็นกลุ่มใช่ไหมครับแล้วกิจวัตรประจำวันเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากไม่เหมือนในปัจจุบันเนาะในตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำได้ก็จะมีแค่ออกไปหาอาหารจับปลาเก็บผักเก็บผลไม้ใช่ไหมครับแล้วก็กลับมาที่พักแล้วก็กินอาหารแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งตอนที่ออกไปหาอาหารเนี่ยแล้วเกิดเจอสัตว์เจอเสือเจอหมีเนี่ยเข้ามาทำร้ายเขาก็ต้องมีการต่อสู้กับสัตว์แล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดสมองเรามันก็เลยถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานให้น้อยที่สุดในแต่ละวันครับเพื่อเอาตัวรอดนั่นเองไม่งั้นเนี่ยถ้าถึงเวลาที่วิกฤตขึ้นมาแล้วเราไม่มีพลังงานเหลือพอเนี่ยสมองจะไม่สามารถประมวลผลแล้วก็สั่งการให้ร่างกายหนีเอาชีวิตรอดได้ผมยกตัวอย่างเช่นสมมติวันนี้เราทำกับข้าวกินกันเองที่บ้านเราก็กินกับแฟนกับครอบครัวเรียบร้อยแล้วครับสิ่งที่ตามมาต่อจากนั้นที่จะต้องทำคืออะไรก็คือการล้างจานผมมาเคยสังเกตบ้านตัวเองว่าบางวันเนี่ยจะมีจานกองอยู่ในอ่างล้างจานเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่ยังไม่ได้ถูกล้างแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาให้เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเอาจานเอาช้อนเอาหม้อไหกระมังต่างๆที่เราทำกับข้าวเมื่อกี้มาล้างให้เรียบร้อยมาเคลียร์ให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าบางทีครับสมองของเราครับมันจะประเมินก่อนว่าสิ่งที่จะต้องทำเนี่ยมันเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าจานที่อยู่ในอ่างล้างจานโหกองสูงเลยถ้าฉันไปทำตอนนี้ฉันก็เหนื่อยอะสิมันประเมินแบบนั้นมันก็เลยเลือกที่จะสั่งให้เราอะพักหรือว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าแล้วจานเดี๋ยวค่อยมาล้างตอนก่อนนอนหรือว่ามาทำพรุ่งนี้ก็ได้เป็นการผัดวันประกันพรุ่งไปซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวินัยของเราด้วยครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมองเราอย่างเดียวอันเนี้ยก็เลยเป็นประเด็นของความขี้เกียจแหละครับแล้วก็มีตัวอย่างหนึ่งครับคือวันนั้นเนี่ยเป็นวันหยุดของผมผมก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปหรือว่าคอนเทนต์ไว้สักคลิปนึงเอาไว้ลงในช่องเพราะว่าช่องของผมก่อนหน้าเนี่ยจะลงเป็นคลิป short มาตลอดก็เลยตั้งใจว่าจะนอนกลางวันแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวตื่นขึ้นมาทำคลิปนะแต่พอนาฬิกามันปลุกขึ้นมาเนี่ยมันกลับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่อยากไปทำเลยทำไมมันขี้เกียจจังทำไมมันเหนื่อยจังและสุดท้ายวันนั้นเราก็ไม่ได้ทำคลิปจริงๆครับทีนี้จากปัญหาเนี่ยผมก็เลยต้องมาวิเคราะห์ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่ทำอะไรเลยในตอนนั้นในสิ่งที่เราควรจะทำจริงๆมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วสมองเนี่ยมันก็จะมีหลายส่วนเลยที่มันคอยประมวลผลในเรื่องต่างๆสมองที่อยู่ตรงหน้าผากครับที่คอยควบคุมว่าเนี่ยต้องลุกไปทำงานแล้วนะคอยใช้เหตุผลใช้การตัดสินใจต่างๆเรียกว่า prefrontal cortex แล้วก็สมองที่คอยควบคุมเรื่องความสบายไม่อยากเหนื่อยไม่อยากเครียดก็เรียกว่า limbic system ครับโดยเฉพาะสมองส่วนอะมิดาลาแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเลยคือ dopamine system หรือว่าฮอร์โมนแห่งรางวัล ฮอร์โมนแห่งความสุขนั่นเอง คือถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่ได้รางวัลณตอนนั้นเลย หรือว่าสมองมองว่าเราได้ผลช้าเห็นผลช้า มันก็จะไม่ปล่อยโดปามีนออกมา เท่ากับว่าเราก็จะรู้สึกขี้เกียจนั่นเอง มันก็เลยจะเหมือนเป็นเกิดสงครามในหัวสมองตีกัน ส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยลุกไปสิ อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ยนอนต่อดีกว่า เป็นแบบนี้ครับ แล้วทำไมเราถึงแพ้ความขี้เกียจตลอดเลยล่ะ คือสมองเราจะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า reward system หรือระบบการได้รางวัล เพราะสมองเนี่ยมันชอบการได้รางวัลทันที มันไม่ชอบการที่ได้รางวัลช้าๆ ไม่เห็นผลณตอนนั้น หรือว่ารางวัลในอนาคตอ่ะก็จะเรียกว่า present bias เช่นเรื่องของการตื่นเช้า คือสมองมันมองว่าถ้าเราลุกไปทำงานเนี่ยโหอีกนานเลย กว่าการลุกไปตื่นเนี่ยจะเห็นผลกว่าจะได้รางวัล รางวัลของการลุกไปทำงานคืออะไรครับ ก็คือได้เงินเดือนได้เงินมาดูแลตัวเองในอนาคต กว่าจะได้ก็สิ้นเดือนเลย หรือว่ากว่าจะมองเห็นความก้าวหน้าในอนาคต โหมันเหนื่อยอ่ะ มันยากที่จะลุกออกไปอ่ะ แต่ว่าถ้าตอนนี้เรานอนต่อเราก็จะแฮปปี้นะ มีความสุขตอนนี้เลยนะ สมองจะพอใจตรงนั้นมากกว่าครับ เหมือนที่เราชอบพูดกันติดตลกๆครับว่าถ้าลำบากวันนี้ก็สบายวันหน้า แต่ถ้าขี้เกียจวันนี้ก็สบายวันนี้ไปเลยประมาณนั้น สมองของเราเนี่ยมันก็เลยเลือกที่จะนอนต่อโดยอัตโนมัติ ฉะนั้นตอนนี้เราก็รู้เลยว่าการนอนเนี่ยมันคือรางวัลอย่างหนึ่งที่สมองชอบ ดีกว่าเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันไม่ได้ผลตอบแทนตอนนั้น โหนี่แหละสมองเราแม่งโคตรขี้เกียจโดยธรรมชาติเลยอะทีนี้มาเข้าสู่ประเด็นสำคัญแล้วครับว่าคุณจะสลัดความขี้เกียจนี้ออกไปจากตัวเองยังไง โดยวิธีจัดการนะครับก็จะแบ่งเป็นย่อยๆอยู่ ห้า วิธีด้วยกัน อย่างแรกนะครับเราจะต้องแบ่งงานเป็นชิ้นเล็กๆเราไม่ควรที่จะตั้งเป้าหมายไว้ใหญ่จนเกินไปครับ เช่น อย่างผมบอกตัวเองว่า เฮ้ย เดี๋ยวจะออกไปทำคลิปนะ คือในองค์ประกอบของการทำคลิปเนี่ยมันมีหลายอย่าง ต้องเตรียมภาพ ถ่ายภาพ ตัดต่อ ทำสคริปต์ ซ้อมพูด คือมันมีหลายอย่างมาก แล้วถ้าเราตั้งเป้าเราจะไปทำเนี่ย พอมันตื่นขึ้นมา เฮ้ย โห ทำคลิปทำหลายอย่างเลยวะ มันเหนื่อยเลยวะ สมองเรามันจะเกิดการต่อต้านทันทีเลย ฉะนั้นเราควรตั้งเป้าหมายไว้ให้เล็กๆไว้ก่อนครับ เช่นเราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวตื่นมาเนี่ย ฉันจะทำสคริปต์ให้เรียบร้อยให้มันดูเบาที่สุด ให้สมองเรามันสามารถรับภาระนั้นให้ได้ง่ายที่สุด เราก็จะมีกำลังใจในการทำครับ สอง ลองใช้เทคนิค ห้า นาที ห้า นาทีก็คือเราบอกตัวเองว่าเดี๋ยวเราจะทำสิ่งเนี้ยเพียงแค่ ห้า นาที จากนั้นเราก็ลงมือทำเลย เป็นการหลอกสมองไว้เบื้องต้น คือในความเป็นจริงอ่ะ ถ้าเราไปทำเนี่ย พอมันครบ ห้า นาทีเนี่ย แล้วถ้ามันเหมือนกับว่าติดลมหรือว่ามีโมเมนตัมที่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตัวเรากับสมองเนี่ยก็จะทำงานนั้นต่อไปเรื่อยๆได้เลยแบบ flow flow เป็นการหลอกสมองอย่างหนึ่ง สาม สร้างรางวัลทันที คือเรารู้อยู่แล้วสมองเนี่ยแม่งชอบรางวัลใช่ไหม เราก็เตรียมรางวัลไว้ให้สมองมันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะไปกินน้ำหวานนะ ไปกินขนมนะ เติมความสุขให้สมอง อ่า สี่ ควบคุมสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นใจครับ เช่น ถ้าเรามีสิ่งยั่วยุต่างๆ โทรศัพท์มือถือ เกม คอมพิวเตอร์ที่มันจะสามารถดึงดูดความสนใจให้เราไม่ทำงานนั้นต่อได้ เราก็ควรจะเอามันเอาไว้ให้ไกลๆออกจากตัวก่อนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราเผลอหยิบมาเล่น มาดู มาเลื่อนฟีดดู โหงานก็จะไม่เสร็จสักทีครับ ห้า ให้เราคอยนึกถึงผลเสียระยะสั้นครับ ไม่ใช่ผลเสียระยะยาว อันนี้ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาตื่นตอนนี้ ไม่เตรียมตัวตอนนี้ เราก็จะไปทำงานสาย เราจะเข้างานไม่ทันนะ พอไปทำงานสายในสิ้นเดือน เราก็จะถูกหักเงินเดือน ให้เราหาเหตุผลต่างๆมารองรับว่ามันจะเกิดความสูญเสียขึ้น เราจะได้บังคับตัวเองได้ง่ายขึ้นครับ พอสรุปภาพรวมทั้งหมดนะครับ ความขี้เกียจเนี่ยมันก็เลยจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานของสมองที่มันไม่อยากจะประมวลผลหรือว่าทำอะไรให้มันเหนื่อยจนเกินไป อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องคอยควบคุมมันให้ได้ครับ โดยการที่เราก็จะหลอกมันคอยให้รางวัลแบบระยะสั้นกับมัน แบ่งงานเล็กๆหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไป แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมนำมาใช้กับตัวเองเลย อย่างเช่นถ้าเรากำลังจะทำสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกขี้เกียจขึ้นมา เฮ้ยไม่อยากทำเลย ไม่อยากทำเดี๋ยวนั้นเลย อยากไปทำตอนอื่น นั่นแหละผมจะคอยบอกตัวเองว่าเฮ้ยต้องทำทันที เพื่อเป็นการฝืนความรู้สึกนั้น เป็นการฝึกจิตใจของเราให้ควบคุมความขี้เกียจได้ และต่อจากนี้นะครับ ไม่ว่าความขี้เกียจจะเกิดขึ้นในตัวเราเมื่อไหร่ เราจะต้องคอยควบคุมมันให้ได้ เพื่อว่าเราจะได้ทำสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเราไปเรื่อยๆ ไม่พยายามไปคล้อยตามมัน ไม่ให้สมองมันควบคุมเรา